โอเคครับ วันนี้ผมจะมาพูดดราม่าเรื่องหน้าหลุดใน live stream นะครับผมคือมันเป็นช็อต แวบแวบแวบเดียวนะครับผมก็เอ่อคือใครที่เกลียดผมใครที่แขวะผมหรือใครที่แบบไม่ชอบผมที่ผมไม่ได้เปิดหน้าอย่างนี้ ยังไงต้องขอโทษด้วยนะครับผมก็คือผมทำคลิปอธิบายไปแล้วหลายคลิปเนาะ แต่ก็เข้าใจว่าบางคนแบบเข้ามาใหม่จะยังไม่รู้ยังไม่เคยดูคลิปพวกนั้นก็เลยแบบเออเกลียดผมอะไรอย่างนี้อ่ายังไงคลิปนี้ให้โอกาสผมหน่อยนะแล้วก็ผมจะถือโอกาสเล่าว่า หน้าหลุดมันคืออะไรอะไรอย่างนี้พวกนี้มันอะไรเป็นยังไงนะครับผมสำหรับคนที่อยากจะรับชมจริงๆหรือว่าอยากจะฟังจริงก็ไปดูได้ได้ใน YouTube เอ็ม เอ็น เจ ที วี ผมจะลงคลิปเร็วๆนี้ไปกดติดตามกันไว้นะครับผมก็ผมอาจจะ live stream หรือไม่อาจจะลงเป็นคลิปแล้วก็ ให้เห็นแต่ผู้ติดตามอะไรอย่างนี้นะครับผมผมเตรียมตัวนะครับเผื่อบางคนไม่ได้อยากจะรู้เรื่องอะไรของผมมากนะครับผมก็คือผมเตรียมตัวแหละก็คือใครอยากฟังก็เข้าไปกดติดตามนะครับผมเร็วๆนี้นะครับ